ไทย สมายล์ บัส สวัสดีค่ะ เราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขั้นตอนการแนะนำความปลอดภัยบนรถเมล์ไฟฟ้ากันค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง เราขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านให้ปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินบนรถโดยสารไทย สมายล์ บัส ผู้โดยสารสามารถสังเกตทางออกฉุกเฉินได้ดังนี้ค่ะ จุดแรกคือประตูที่ผู้โดยสารใช้ขึ้นและลงรถเป็นประจำ บริเวณประตูจะมีวาล์วเปิดประตูฉุกเฉิน ให้เราหมุนคันโยกตามเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดประตู จุดที่ 2 ประตูฉุกเฉินจะอยู่บริเวณกึ่งกลางรถ ผู้โดยสารสามารถเปิดประตูได้ด้วยการกดปุ่ม และดึงคันโยกลง ประตูจะเปิดออก ทางออกฉุกเฉินจุดที่ 3 จะอยู่เหนือศีรษะด้านบนรถ ใช้ในการเปิดประตูจากด้านในตัวรถ กรณีรถพลิกตะแคง หรือไม่สามารถเปิดประตูฉุกเฉินด้านข้างได้ และหากเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถเปิดประตูฉุกเฉินจากด้านนอกตัวรถได้ โดยหมุนวาล์วฉุกเฉินตามเข็มนาฬิกา เพื่อเปิดประตูจากด้านนอกได้ด้วยค่ะ ภายในตัวรถเมล์ไฟฟ้าของเราทุกคัน ยังมีอุปกรณ์ช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน คือค้อนทุบกระจก เพื่อสร้างช่องทางสำหรับอพยพผู้โดยสาร ในกรณีที่ไม่สามารถใช้ประตูฉุกเฉินได้ วิธีการใช้ค้อนทุบกระจกทำได้โดยใช้ปลายแหลมของค้อนทุบบริเวณมุมด้านล่างของกระจก กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้บนรถเมล์ไทย สมายล์ บัส มีถังดับเพลิงวางไว้ทั้งหมด 2 จุด ได้แก่บริเวณประตูทางขึ้น และประตูทางลง หากประเมินแล้วว่าไม่สามารถดับเพลิงได้ ต้องอพยพออกนอกตัวรถทันที โดยแผนผังทางออกฉุกเฉินบนรถเมล์ไทย สมายล์ บัส มีดังนี้ค่ะ และขอความร่วมมือผู้โดยสาร ไม่ยืนกีดขวางประตู ไม่ยืนพิงเสา โปรดจับห่วงหรือราวเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ด้วยความเป็นห่วงจากเรา นอกจากนี้ รถทุกคันยังติดตั้งกล้อง CCTV จำนวน 6-10 จุดรอบคัน พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ADAS และระบบ DSM ตรวจจับแจ้งเตือนพฤติกรรมการขับรถ รวมถึงระบบ MDVR ที่บันทึกข้อมูลความปลอดภัย เพื่อให้เกิดความมั่นใจในทุกเส้นทางของผู้โดยสาร ทั้งนี้ รถของเราทุกคันยังได้รับการตรวจสภาพรถปีละ 2 ครั้ง ตามมาตรฐานกับทางกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม และได้รับการรองรับด้านความปลอดภัยในการขนส่ง โดยบุคลากรการจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หรือ TSM อีกด้วย ไทย สมายล์ บัส เราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในทุกการเดินทางของผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ไทย สมายล์ บัส เดินทางด้วยรอยยิ้ม ใส่ใจสิ่งแวดล้อม